ครับสวัสดีครับพี่น้องครับผม จากที่เราชมในคลิปก่อนนะครับ เกิดอุบัติเหตุครับผมรถ ชนกันกลางป่าอ้อยนะครับ ผู้ที่ รับผิดชอบก็คือฝ่ายทางวีโก้นะครับผู้กรณี นี่กำลังรอนะครับรถ รถลากจูงครับของช่างเขียว หนองบัวลำพูครับผมโทรไปแล้วครับ รอนะครับ เอาฝนก็ตกมาครับแรงแล้วครับผม มาแล้ว
เฮ้ย
มาหอดแล้วครับ
แข็งหน่อยก่อนเด้อ
สิ ตาก ได้ลิเคียส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาไซเลยบ่ ฮะ เนี่ยเข้ากับแล่นมาหัน เล่ากับติดอยู่นี่เนี่ยเล่าค่าอยู่หันเนาะ เราอ่านรถเล่าค่าเราเลยพุ่งทะยานขึ้นมา แลกขาดด้วยเนี่ย แลกขาด
จักแม่นช่วยหยังคักเนาะโอ้
แมคโครไหนยังว่าเสียรถแมคโครมันยังว่าห้อย เสียรถแมคโคร
เสียเขาทำไมไปเข้าป่าเฮ็ดหยัง
ฮะ
ไปเข้าป่าเฮ็ดหยัง
โอ้ยหนาที่ของผมเหรอครับอยู่ในป่า
ซื้อหมูพันหนึ่งไม่คุ้มค่าเลย
รถแมคโครมันก็อยู่กับปลาเนาะ
เลือดไหล
หมูก็อยู่กับปลาคือกันบ่ได้นี่โอ้คุณนายเอ้ย
ฮะ
ได้หลับฟังได้หรอครับ
นั่งเลยเขาจะมาดูแป๊บนึงเนี่ยตอนนี้เขามาถึงนี่เลยใกล้ๆ
จับเรียบร้อยแล้ว พอดีเขาอยู่มาแม่
เขาจะถ่ายรูปให้พี่ดูทุกขั้นตอน
เรื่องจะพอผู้นี้ แค่ที่มันเสียมันคิดยังไม่ออกว่างั้น โอ้ย
สร้างคนรู้จักเข้าบอกรู้จักพ่อบอก
รู้จักกันอยู่
รู้จักกันไว้ใจ
คนบ้านฟังแดง
ครับจะเปิดอู่ก็ครับรู้จักกันนี่
แม่แม่แกเป็นลูกจ้างเขาเลยแหละครั้งแรกแกก็เลยไปเป็นลูกจ้างคนอื่นเขาก็เลยแกตีราคาพันห้าเจ้าของคนนั้นมาตีราคาห้าพัน
เขาแก่เขาแก่ตีหาอย่างที่
ถ้าแกตีราคาห้าพันแกมองหน้าเลยแกเลยสงสารเขาแกหนีออกจากนั้นเลยแกไม่ทำเลยแกเลยมาทำเอง
แกเฮ็ดให้ดีอยู่เนาะ แกเฮ็ดดี
อ๋อ
แกบอกว่าคนจนคนเราไกลๆก็ลำบากเนาะ
อันนี้อันสร้างเตี้ยที่ผมเว้านี่อยู่ข้างพันธวีก็อยู่นี่
ค่ะ
อืม ยังวานเหรอ
แต่ว่ามันย่านมันซ่านะผมนี่แกของไง
แกแกก็เลยว่าเอ้าแค่นี้
ย่านเสียเสียเวลาดน
ครับ
โอ้แกวันเดียวถ้าสมมตินะแกไม่สั่งนะ
โดนกับพวกนั้นแล้ว
คิดน้ำกันทุกคนเด้อจังได
ว่ามัน
จ้ะ
ก็ได้
มันสั่งมาเป็นนั่นรถเนี่ย
เนาะก็เปลี่ยน
จุดมาใส่บึบรถ
แกว่าอย่างนี้
ยกออกมาใส่เลยก็ได้ มาใส่
เดี๋ยวตัวไหนที่สั่งได้สั่งถ้าตีแกแกเคาะได้แกจะเคาะให้
มันมันมันตีว่าท่านใดดอกใจแอนว่าพื้นราคา
อยู่ร้านมันมีอยู่นี่อยู่ร้าน
ได้ไหม
ร้าน
แกก็สิซื้อมาแกก็
เดี๋ยวแกจะสั่งมานั่นแหละ
นี่นะกับตัวนี้เนาะมันเสีย
แต่ว่ามันสิเป็นงานงานดิบมากดิมันเป็นสีดำมาก
ฮะ
มันเป็นสีดำมา
แกจะทาสีเองใช่ไหม
อันนี้
ครับช่างต้องมาทำสี
คนสีไหม บอกแกเฮ็ดสีน้ำอยู่ที่ผม
แกทำหมดแกเคาะ
เอาลองคือ
พูดง่ายๆแกทำเป็นทุกอันเลย
ยังหลังแก ไปเอาไปคุณกันไป
ไป
ไปขาหมูกินไป
จ้ะ
ฮะ
<laughs>
มัน
ยากเลยนะหมูเนี่ย
มันมันอัน
นี่บ่
มันสิซ้ำตื้มบ่
โมโห
โอ้ถ้า
อืม
จริงๆเลย
ซ้ำเติมแล้วไอ้สิอยากให้มันเป็นมันเกิดเนาะมันมัน
เออ จ้ะ
รถสองคันอยู่ในป่าอ้อย
ยังอยู่กลางป่าอ้อยพุ่นเนาะ
<laughs>
ในดง
จั่งใดไปพ้อกันติพ้อ
ก็บ่อยากให้มันเกิดแล้วเนาะ
จ้ะ นี่ค่ะ
ผมกับแลนซะเป็นยังไงช่าง
อันเฮาไปเฮ็ดบ้านหรือเฮ็ดเนี่ย
ที่จะตรงไหน
บ่บ่บ่เพิ่นบ่ได้ว่าตีราคาเด้นี่มันจังไดเสีย
นะ ไปที่อู่ดิ ไปที่อู่ก็ไปตัวฟังแดงบ่ รถว่าอ้างกันมั้ครับ
จอมก็ครับว่า
เข้า
เฮ็ดให้รับวันของผมต้องเอาไปที่หลัง
จ้ะ
เข้าใจเนาะ
เอาหวัดดีหวัดดี
กลับได้อยู่เนี่ยเพราะว่า
โอ้
ลูกสาวโทรมาหา
เบิ่งโน่นรถพ่อเต็มหน้าบ้าน
น้องจ๋องเอาตังสามหมื่นมาให้พ่อทำฟันพ่อไม่ได้ทำฟันหรอนี่ทำรถนี่
ฝั่งนู้นใช่ ฝั่งนู้นมีหนึ่งชิ้นสองชิ้น
แต่มันไม่ต้องซ่อม
ต้องซ่อม
รถไปส้นกัน
เอาตังสามหมื่นมาให้แม่แต่ทำให้พ่อทำฟันยังไม่ทันทำ
เปลี่ยน
ใช่ไหมพี่
รถปิกอัพเขานี่แล้ว
ข้างในมันแตกไหม
เขาส้นพ่อพ่อออกไปให้เขาเจ้าส้น
ครับ
โอ้พ่อไปเอาหมูอยู่ในป่าอ้อยรถสองคันยังไหนไป
ไม่คุ้มเลยจริงๆเนี่ยหมด
จ้ะ
พ่อกัน
พันหนึ่งโอ้
ยางระเบิดเลย
ยางระเบิดเลยครับ
คุณรู้ไหม
มันไป
นั่นเนี่ย
ก่อนเนาะ
ชนเหล็ก
ผมมันจืดจืดอยู่หั่น
ล้อไม่เป็นไร
มัน ยางหน้า
ผู้หนึงบืนออกมา
รถพ่อตกติดขีดตมพ่อเตะหัวมันออกมาพวกไม้
อย่างนี้
มันบืนมาพ้อกันพอดี
เดี๋ยว
ยังเขาก็ยอมรับสภาพไปสุดละลูกเลย
ไม่เป็นไรก็
ก็ยอมรับสภาพ
ขอดูให้ด้วยครับช่าง
สภาพว่ามันเป็นแบบใดเหตุการณ์แบบใดก็ตาม
ว่ารถผมก็ใช้งานอยู่วิ่งน้ำมันอยู่ ส่งน้ำมันแมคโคร
เอาคุยกับคุณแม่ใจถ่ายเอาพ่อผมมีแนวสิคุย
นี่เหรอรถแมคโคร
หรือว่า
อะ
เอาคุยกับลุงปันนะฮะ
ได้ก่อน
เดี๋ยวลุงปันนะ
หนูทน เนี่ยรถแมคโครเข็นมาหนูก็ตกใจไหนรถแมคโคร
ได้ยังได้ ขอใจว่ารถแมคโคร
รถแมคโครแล้วก็นึกถึงสีเหลืองยี่ห้อแคทนู่นน่ะ
ยก รถแมคโครอยู่หน้า โอ้คนหมดแล้ว มันตู่มาตะบานันบ่
อ๋อ
ละคนบ่
บางคน
มายัง ไปลงไปทำคลิปเนี่ย ลงไปทำ พ่อจ๋าอะไรอ่ะพ่อจ๋านอน
มีอะไรก็ทักมาแล้วแล้วเรื่องยาง
พ่อจ๋า
ค่ะ
ได้ได้คุยกับพ่อยัง
คุยหมดแล้วครับผม
เห็นว่า
ของพ่อจ๋า
รับผิดชอบแต่ว่าเห็นเห็นเฮียบอกกับพ่อว่ามียางอะไรนะคุยกันยังจะเอามาเปลี่ยนของฝ้ายคือแล้วแต่ลูกค้า เพราะว่า
ฮะ
มันเหมือน
อุ้ย
อะไรนะ
ของฝ้ายน่ะก็คือแล้วแต่ลูกค้าบางเคสเขาจะเอามีอะไรเขาก็จะเอามาเองพวกเขาจะได้คิดค่าแรงใช่ไหมหรือจะให้เราหาอะไรให้ล้อ
อืม ค่ะ
ให้
เป็นหาอะไรให้
หมายถึงล้อวะ
อ่าหมายถึงยาง
หมายถึงรอยยาง
ยาง
ใช่หรือจะให้ทางอู่เราหาให้
เอ่
พี่ขอ add ไลน์หน่อยมีอะไรเดี๋ยวฝ้ายถามให้
อยางนี้เดี๋ยวผมซื้อมากก็ได้เดี๋ยวผมจะไปเอา
จ้ะพี่ซื้อมา
เอานั่นกับเราเอง
จ้ะเอาพี่ไปเคลียร์ฝั่งนู้น
ครับ
พี่ซื้อมา
เพราะว่ามันเดี๋ยวมันไม่ถูกเบอร์
มันเป็นล้อแต่งอืม
อืม บ่ถูกเบอร์กัน
ก็เลยถาม ให้เก็บให้ก่อนก็ได้พี่ อันนี้อู่พ่ออู่พ่อฝ้ายอยู่ในบ้านของเราเนาะ
ดูแลให้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวดูแลให้
ค่ะ
ไว้ต่อนี่เดี๋ยวก็ได้ผมให้ต่อข้างล่าง
ไอ้ก็คือก็คือเฮ็ดให้มันคือเก่านะครับ
จ้า
ค่ะ
มันให้เหมือนเดิมแหละ
เดี๋ยวทำทำให้เหมือนเดิม
ครับ
ป้าแต่ว่ายางอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยางอ่ะ
ยางเฮียท่านจะเอามาเองแล้วแกจะไปเคลียร์กับ
เดี๋ยวยางผมจะซื้อมาแล้วแต่ว่า
เป็นยางใหม่
ยางใหม่
เป็นยางใหม่
สองพันกว่า
ราคา ก็ ช่วย แกช่วย ไฟ
ค่ะ
ยางใหม่ประมาณ
ขอตังค์เหรอ มัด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 
กุญแจที่
ปิดไฟก่อนบ่กุญแจอยู่ในรถแล้วจ้ะ
โอ้
สิกลับบ้านแล้ว อันมาส่งฮอดหม้องแล้ว
บอกลูกติดไว้ก็บอก
ต้อง อย่าดูคลิปอื่นอย่า ดู
แกโทรบอกว่าว่าเป็นรถแมคโครเหรอ
อยู่รถแม่คอหนูก็ตกใจเพราะหนูเพิ่งไปซื้อรถคันนี้มาจากอุดรเพิ่งไปโอนรถมาแล้วทีนี้
อืม
เอารถแม่ครัวมาไป ว่าหาไปไม่ได้จะได้ว่าเลี้ยง
นี่จะได้ทำให้นี่ทีเดียวพร้อมกันจะได้จะได้ได้หลายวันนะ
ครับผม ครับครับ
ค่ะ
ผมมาทำช่วงล่างรอ
อ่า
อ่า
อันนี้คือซื้อชิ้นใหม่มาเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวถอดดูก่อนว่ามันซ่อมได้ไหมพ่อซ่อมได้ก็คือพ่อซ่อมไม่ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเช็คให้
ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเช็คให้
ให้พ่อเช็คให้
โอเคครับ ครับ
ครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
โทรโทรให้เฮียยัง
ให้เฮียแรปไลน์พี่หน่อย
ค่ะ
ไม่มี